เช็คด่วนครับ ถ้าคุณมีเส้นสามเหลี่ยมกลางฝ่ามือนะครับ ชะตากรรมแปดอย่างที่คุณต้องพบและหนีไม่พ้นมีอะไรบ้างครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ท่านฟัง ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ผมมีช่อง YouTube สอง ช่องนะครับ คืออาจารย์เอก ธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่ายหนึ่งแล้วก็อาจารย์เอก ธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่ายสอง ช่องสองเป็นคลิปสั้นๆครับ ดูแบบสามนาทีรู้เรื่องนะครับ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วนะครับ อยากได้วอลเปเปอร์นะครับ ผมแจกให้ฟรีๆ แอดไลน์ไปนะครับ แล้วก็แจ้งไปที่เลขาผมบอกว่าคุณอยากได้รับวอลเปเปอร์ส่วนคนที่เข้ามาดูคลิปนี่นะครับ ผมบอกทุกท่านว่าท่านดูคลิปท่านเหมือนได้ทำบุญนะครับ เพราะว่าเงินที่ได้จาก YouTube ผมนำเงินไปทำบุญบางส่วนครับ ไม่ว่าจะสร้างโรงเรียน ไม่ว่าจะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล สร้างโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือผู้พิการนะครับ ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกัน สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ธนกรครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่าย ชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับ เรื่องของคนที่มีเส้นลายมือสามเหลี่ยมกลางฝ่ามือ มักจะมีชะตากรรมแปดอย่างที่ต้องเจอแบบนี้เหมือนกันหมดครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นยากที่จะหนี แต่ผมจะบอกเล่าและบอกวิธีแก้ให้คุณฟังครับ ต้องบอกว่าเส้นสามเหลี่ยมที่ขึ้นอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถ้ามีขนาดใหญ่ให้ผลมาก หนักหน่วงมาก ถ้ามีขนาดเล็กก็คือให้ผลน้อย ถ้ามันเส้นลึกชัดเจนให้ผลอย่างหนักหน่วงถ้าให้อ่าถ้าเกิดว่ามันบางให้ผลเบาบาง โอเคนะครับ ชะตากรรมแปดอย่างที่คุณจะต้องผ่านด่านหรือว่าคุณจะต้องเจอ มีดังนี้ครับ หนึ่ง ทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย ชีวิตต้องสู้ครับ เพราะว่าเส้นสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ตรงกลางฝ่ามือเนี่ยเราเรียกว่าที่ราบลำบากนะครับ จึงมีชีวิตที่ต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ตั้งแต่เด็กทำอะไรเนี่ยโอ้โหมันต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง เป็นแบบนี้นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องคุณก็ต้องเหนื่อยอยู่ดี เหมือนไม่มีคนอุปถัมภ์นะ คุณต้องต่อสู้ทำงานตั้งแต่เด็ก ข้อที่สองครับ เป็นดวงชะตาต้องโยกย้ายถิ่นฐานตั้งแต่เด็กนะครับ บางคนเนี่ย ก็คุณพ่อไปทำงานต่างจังหวัด ตัวเองก็ต้องย้ายตามไปด้วย บางคนคุณพ่อไม่ได้ย้ายไปไหนตัวแต่ว่าตัวเราเองจะไปต้องไปเรียน อีกจังหวัดหนึ่ง ก็เลยไปอยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ เสร็จแล้วพอทำงาน กลับมาอยู่บ้านตัวเองก็อยู่ได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องไปอีกนะครับ เป็นดวงชะตาการโยกย้ายถิ่นฐาน ในชีวิตนี้ต้องย้ายใหญ่สามครั้งในชีวิต ตั้งแต่ครั้งที่สามเป็นต้นไป มันก็จะเริ่มเหมือนกับเริ่มตั้งตัวได้ แต่การจะตั้งตัวได้หรือว่าจะสบายหรือไม่สบายเนี่ย ดวงชะตานี้ถ้าไม่แบกผู้อื่นก็สบายขึ้นแต่ถ้าแบกผู้อื่น ก็ก็ยังหนักอยู่วิธีแก้เรื่องนี้นะครับให้คุณไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ จังหวัดที่คุณอยู่บ่อยๆ การที่คุณไหว้ศาลหลักเมืองจะทำให้คุณเป็นหลักเป็นฐานอยู่แล้วมั่นคงมากขึ้นถ้าชีวิตนี้มันไม่มั่นคงสักทีลองดูครับต่อมาในข้อที่สามครับเขาบอกว่าชีวิตนี้ไม่มีแต้มต่อเลยทำอะไรต้องลุยเองไม่มีใครให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณ คุณเป็นม้านอกสายตาครับคุณไปทำธุรกิจการงานอะไรคุณไปทำงานบริษัทคุณไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ เหมือนกับแรกๆเขาจะดูถูกคุณด้วยซ้ำไป คุณไม่ใช่คนแรกที่เขาหมายตาแต่ว่าพอคุณสู้ต่อไปแล้วคุณชนะแต่การชนะของคุณมันก็ เขาเรียกว่า แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา ผมบอกแบบนี้เลยเหมือนไม่มีใครเห็นค่าของคุณแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ชนะคุณก็เอาตัวรอดผ่านมาได้ในข้อนี้นะครับวิธีแก้ไขก็คือให้ทำบุญนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรือว่าช่วยเหลือคนตาบอดคนพิการเด็กด้อยโอกาสก็จะเป็นการแก้ดวงชะตาของคุณ ทำให้มันมีคนมาอุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือคุณมากขึ้นอีกอันนึงอยากให้ทำก็คือทำบุญหลังคาถ้าคุณทำบุญหลังคาก็จะมีผู้ปกป้องคุณหรือว่าทำบุญกำแพงนะทำบุญประตูรั้วนะครับนี่ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีคนเข้ามาปกป้องให้ความช่วยเหลือคุณถ้าคุณมีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของถนนคุณก็ทำอะไรก็จะสะดวกขึ้นง่ายขึ้นอ้าวลองทำดูนะครับต่อมาครับข้อที่สี่ครับนะครับก็คือมีคู่มีคู่ครองนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายคุณเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ มีคู่ครองพึ่งพาอาศัยยาก ในที่นี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ได้มีเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์คือไม่ได้มาจาก อุ้งมือ อุ้งมือ ตรงส้นมือ นะส้นมือตรงใต้นิ้วก้อยนะแล้วก็วิ่งมาที่ตรงนิ้วกลางนะ ถ้าคุณไม่ได้มีตรงนี้เนี่ย โอกาสที่คุณจะได้คู่และคู่เลี้ยงดูคุณเนี่ยยาก นะหรือว่าคุณไม่ได้มีเขาเรียกว่าเส้น วาสนาที่เป็น วงแหวนมหาเสน่ห์นะก็คือใต้ ระหว่างร่องนิ้วชี้มาจนถึง ร่องนิ้วกลางถ้าคุณไม่ได้มีตรงนี้นะวงแหวนตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าคุณไม่มีทางที่จะได้คู่ที่เขาเลี้ยงดูคุณ ดีไม่ดีเนี่ยไม่เลี้ยงดูคุณคุณต้องไปเลี้ยงเขาด้วยซ้ำไปในบางคน นะเพราะฉะนั้นเองกรรมข้อที่สี่คุณจึงเป็นคู่มีคู่และคู่ไม่ได้เลี้ยงบางคนคือไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยนะมีเหมือนไม่มีนะฮะนี่คือข้อที่สี่ ต่อมาในข้อนี้นะครับก็ต้องหมั่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการกตัญญูต่อบิดามารดาบ่อยๆเสร็จแล้วถ้ามีโอกาสทำบุญพวกงานแต่งงานหรือว่าไปช่วยออกแรง อันนี้ก็จะเป็นดวงชะตาที่ทำให้คุณมีความรักที่สมหวัง ได้คู่ที่มาเกื้อกูลคุณในข้อที่ห้าเขาบอกว่า ชะตาของคุณนี้คุณให้ใครยืมตังค์ไม่ได้ นะให้ยืมให้ใครยืมตังค์เนี่ยไม่ได้คืน ดวงชะตาคุณจะมีความคล้ายๆกับคนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ถ้าคุณมีกากบาทมีสามเหลี่ยมมีเส้น เครื่องหมายบวกปรากฏมันจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกนะแต่ว่าคนที่มีเส้นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายสามเหลี่ยมเอ้ยเครื่องหมายดอกจันเนี่ยหรือว่าเครื่องหมายดวงดาวเนี่ยห้าแฉกขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นคนมี sixth sense นะคุณก็ลองสำรวจดูดูบนมือคุณว่ามีเปล่าถ้ามีก็ต้องไปฟังคำพยากรณ์ตรงนั้นต่อไปเพราะในวิชาเส้นลายมือตรงนี้ที่หยิบมาเนี่ยเป็นเรื่องของเส้นสามเหลี่ยมอย่างเดียวก็ต้องไปประกอบร่างกับเส้นอื่นๆด้วย นะครับต่อมา ข้อ ที่ห้าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าให้คุณให้ใครยืมตังค์ไม่ได้นะคุณต้องจำไว้เลยคุณดวงชะตาคุณเนี่ย สร้างหาเงินหาทองมาเนี่ยถ้าคุณให้ใครยืมตังค์ก็ซวยต่อมาออกหน้านะครับออกหน้า ไปเล่นแชร์ออกหน้าต้องใช้หนี้แทนเขาหรือว่าไปเซ็นชื่อในบริษัทซีซัวไม่ได้ คุณต้องอาจจะต้องมารับรับใช้หนี้ด้วยถ้าคุณเป็นข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรแบบนี้นะยิ่งหนักนะ ถ้าคุณไปเซ็นค้ำประกันใครคุณต้องใช้หนี้แทนเขาเลย นี่จากประสบการณ์ดูมาเยอะเยอะมือเยอะคนก็เป็นแบบนี้ ต่อมาวิธีแก้เรื่องนี้นะครับดีที่สุดคืออย่าให้ยืมแต่ถ้าให้ยืมไปแล้วนะครับ ต้องไปไหว้ขอจากท่านท้าวเวสสุวรรณครับบอกเล่าเรื่องราวความทุกข์ของเราแล้วก็ บอกให้เขาเนี่ยช่วยบันดาลดล ให้มันมีเงินมาจ่ายคืนเรานะ แต่ระหว่างนี้เราก็ต้องพยายามคุยดีกับเขานะครับรักษาช่องทางการติดต่อไว้ไม่งั้นมันก็จะสูญเปล่าอาจจะได้มาเป็นเบี้ยหัวแตกหรืออะไรก็แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลย สู้ๆครับข้อที่หกดวงชะตาของคุณนั้นเป็นดวงชะตาคือทำให้คนอื่นรวย นะ เป็นดวงทำให้คนอื่นรวย ดวงชะตานี้ต่อสู้ฝ่าฟันตั้งแต่เด็ก นะครับถ้าคุณไปเป็นลูกน้องนะโอ้โหอยู่จนแบบเฒ่าแก่รวยเอาอะนะถ้าเกิดว่าทำธุรกิจกงสีก็คือ คนอื่นสบายเลย คนอื่นสบายเลยไม่ต้องทำอ่ะคุณมีคนลำบากอยู่คนเดียวแล้วคุณจะให้ใครมาทำอะไรแทนคุณก็ไม่ได้ด้วยนะ ไม่ดีเท่า สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณก็เหนื่อยอยู่คนเดียวก็เป็นแบบนี้บางคนเนี่ย แบกภาระครอบครัวไว้ทั้งหมดอยู่กับตัว นะเลี้ยงลูกนะเลี้ยงผัวนะหรือว่าบางคนก็คือเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โอ้โหหนักมากถามว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีคุณธรรมขนาดไหนถึงจะแบกทุกสิ่งอย่างขนาดแบบเท่าคุณ ก็ต้องบอกว่า น้อยคนที่จะเป็นแบบคุณคุณก็ถือว่า จะบอกว่ากรรมเยอะก็เยอะ จะบอกว่าบุญเยอะก็เยอะนะ บางคนนี่ต้องเลี้ยงดูยันลูกยันหลานเลยนะ มีลูกลูกโตแล้วก็ยังพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ค่อยได้ ก็ต้องทำใจว่าไม่ค่อยพึ่งเขา ถึงจะโอเคนะครับ ถ้าจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ให้ซื้อเป็นชื่อของตัวเอง อย่าไปซื้อเป็นชื่อพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าสามีหรือว่าภรรยา ไม่งั้นมันก็จะสูญไปเสียไปนะ เป็นดวงชะตาทำให้คนอื่นรวย เพราะว่าอย่างนี้ เวลาที่คุณซื้อเป็นชื่อเขา นะ ถึงเวลาเขาก็เอาไปขาย หรือว่าถึงเวลาเขาเลิกลากับคุณ เขาก็เอาไป นะ ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นชื่อพ่อแม่ พ่อแม่ยกให้ลูกคนอื่น มาคล้ายๆกับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ คล้ายๆกับคนที่มีเครื่องหมายบวก คล้ายๆคนที่มีเครื่องหมายดอกจัน คุณเป็นแบบนี้ วิธีการแก้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ มันทำบุญ หนึ่งก็คือเกี่ยวกับการสมทบทุน ซื้อที่ดินวัดนะครับ หรือสมทบทุนเกี่ยวกับการสร้างกุฏิ สร้างโรงพยาบาล สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับการสร้างพยาบาล โรงพยาบาล นี่คือการแก้ไขดวงชะตาแบบนี้ ต่อมา ในข้อที่เจ็ด นะครับ ก็บอกว่าคนที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนฝ่ามือเนี่ย เขาบอกว่าถ้าบ้านของคุณเนี่ย คุณยืนอยู่บนบ้านของคุณ นะ บ้านของคุณเนี่ยจะมองเห็นวัด นะครับ หรือว่าจะต้องก่อนถึงบ้านเนี่ยจะต้องผ่านวัด หรือว่าใกล้กับทางสามแพร่ง หรือว่าบ้านของคุณเนี่ยมันตรงกับช่องลมพอดี ช่องลมคือช่องว่างระหว่างตึก หรือว่าช่องว่างระหว่างต้นไม้ทางวิชาฮวงจุ้ยเรียกว่าธนูลม ทั้งสามอย่างตรงนี้นะ ไม่ว่าจะผ่านวัดหรือว่าใกล้วัด หรือว่ามองเห็นวัด มองเห็นเมน มองเห็นยอดเจดีย์ มองเห็นปล่องเมน มองเห็นอ่าอะไรอ่ะ อ่าช่อฟ้าใบลากา นะ หรือว่าใกล้ทางสามแพร่งเนี่ย ทางฮวงจุ้ยบอกว่าไม่ดีทั้งสิ้น ดวงชะตาคุณจึงเป็นดวงชะตาที่อยู่แล้วเหมือนบ้านร้อนนะครับ บ้านร้อนมันคือพลุงพลังนะครับ ทำงานเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยจากนอกบ้านมาแล้วจึงต้องมาเหนื่อยในบ้านอีก วิธีการแก้ตรงนี้ต้องพยายามอย่าให้บ้านรกเด็ดขาด แล้วก็ไอเตาไฟที่คุณมีที่บ้านเนี่ยต้องพยายามหมั่นใช้งานมัน นะ เตาไฟนะครับ ไฟทำอาหารเนี่ยพยายามใช้งานมัน นะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยอย่าอยู่ อ่าเขาเรียกเตาไฟอย่าอยู่ติดกับซิงค์ล้างจานนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ติดกันให้เอา อ่า ผ้าเช็ดมือสีเขียววางนะครับ นี่คือการแก้ไขฮวงจุ้ยนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห บางทีบางคนเนี่ยทำงานจากนอกบ้านมาแล้วยังต้องมาเหนื่อยในบ้าน ต้องมาลบกับคนในบ้านอีกนะครับ มันก็เลยเหน็ดเหนื่อยแบบนี้ ก็แนะนำนะครับ แก้เคล็ดนะครับ โดยการ ตั้งวางเกลือนะ เกลือเม็ดนะ เกลือเม็ดเนี่ยใส่แก้วทรงสูง ใส่ลงไปหนึ่งในสี่ของแก้วนะครับ ก้นก้นแก้ว ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเติมน้ำให้แค่ปิ่มปิ่มเกลือ เสร็จแล้วทิ้งไว้นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง มันจะค่อยๆมีขี้เกลือค่อยๆไต่ขึ้นจากด้านใน พอไต่ขึ้นมาพอเริ่มจะขึ้นมาถึงปากแก้วแล้ว ให้เอาเกลือนี้ไปทิ้ง แก้วเก็บไว้นะ เวลาทิ้งเนี่ยให้ให้ซอเอาเกลือ ทิ้งทั้งหมดนะครับทิ้งลงใส่ถุงแล้วก็ไปทิ้งถังขยะนอกบ้านแต่ครั้งแรกอยากให้ไปทิ้งทางสามแพร่งถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่สะดวกทิ้งทางสามแพร่งให้ทิ้งถังขยะนอกบ้าน เคสที่สองที่อยากให้ใช้ก็คือ อยากให้เอาต้นไม้นะครับไปปลูกไว้ในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นพลูด่างก็ดีไผ่กวนอิมก็ดีหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นต้นไม้ที่ปลูกในร่ม เพื่อดึงพลังแก้ฮวงจุ้ยนะครับ บ้านบ้านของคนมีอ่าเครื่องหมาย อ่า สามเหลี่ยมกลางฝ่ามือเนี่ย ต้องพยายามอย่าให้มืดนะครับเพราะว่าลายมือคุณเป็นดวงแบบธาตุไฟ นะถ้ามืดแล้วมันก็จะชีวิตมันก็จะค่อนข้างจะ อุปสรรคเยอะ ถ้าให้ดีหลอดไฟหน้าบ้านทั้งสองทั้ง หลอดไฟหน้าบ้านเนี่ยไฟส่องสว่างเนี่ยจะต้องเปิดติด แล้วก็ไฟบันไดก็จะต้องเปิดได้นะในเวลากลางคืน แล้วก็ไฟทุกดวงในบ้านต้องอย่าให้เสียนี่คือเรื่องฮวงจุ้ยที่อาจารย์อยากให้คุณปรับแก้ปรับแก้ นะครับ ต่อมา การวางหิ้งพระของคุณเนี่ยที่ผมอยากให้คุณวางจริงก็คือการวางหันหน้าหิ้งพระ ไปในสามทิศที่เป็นสำคัญ ก็คือทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทิศตะวันออกก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกการหันทิศก็คือให้หันหน้าพระพุทธเนี่ยออกไปทางหน้าบ้านนี่ก็คือสิ่งที่ผมแนะนำเพราะว่าดวงคุณเป็นธาตุไฟต้องตั้งวางพระพุทธรูปให้เด่นชัด ถ้ายิ่งเด่นชัดคุณยิ่งรวยง่าย นะครับอันนี้คือนี่คือลายมือนะยังไม่ได้ว่าด้วยวันเดือนปีเกิดหรืออะไรอย่างนี้เลยนะลองทำดูต่อมากรรมข้อสุดท้ายกรรมข้อที่แปดครับเขาบอกว่า เป็นดวงแต่งงานสองครั้งอ่าเป็นดวงแต่งงานสองครั้งหรือว่ามีแฟนเหมือนไม่มี เอาง่ายๆว่า บางคนแต่งงานตั้งแต่อายุน้อยนะครับอายุน้อย เสร็จแล้วก็เลิกลาไปแล้วก็มาแต่งกับอีกคนหนึ่งคนที่สองเนี่ยก็เหมือนจะอยู่นานนะครับ หรือเป็นดวงชะตาแบบมีแฟนเหมือนไม่มีก็คือ บางคนก็คือ มีแฟนแต่ว่าอยู่คนละบ้าน หรือมีแฟนแต่แบบพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ค่อยได้ หรือว่ามีก็แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะระบายความทุกข์อะไรไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรไม่ได้มีเหมือนไม่มีซะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองเช็คตัวเราเองดูนะครับคราวนี้วิธีแก้นะครับวิธีแก้ในเรื่องนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะ ไม่อยากให้มันพบเจอเรื่องแบบนี้ ในเรื่องของคู่ครองเนี่ยก็หมั่นทำบุญกับพวกหมาแมวจรจัดบ่อยๆ ส่วนเรื่องของ เอ่อความลำบากยากเย็นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องแก้ที่ใจ เป็นดวงชะตาคือให้ความเมตตาคนอื่นไม่ได้เอ็นดูเขาเอ็นเราเอ็นเราขาด เป็นดวงชะตาแกล้งรวยไม่ได้แกล้งรวยซวยทุกทีอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ ผมอยากให้คุณเนี่ยไปถ้าเกิดว่าคุณสำรวจบนเส้นลายมือคุณ แล้วมันมีเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายดอกจันเครื่องหมายไอ้ ไอ้เครื่องหมายดาวห้าแฉกขึ้นไปเนี่ย คุณไปฟังคลิปกากบาทได้เลย อาจารย์ทำไว้คลิปเยอะแยะมากมายบอกวิธีแก้ไข ไปทำตามนะ แล้วมันก็จะดีขึ้น แล้วผมก็พยายามทำคลิปลายมือเส้นอื่นๆประกอบ คุณก็ดูไปไล่ๆดูไปบนลายมือของคุณว่าเออเส้นนี้อาจารย์ได้พูดไปแล้ว เส้นชีวิตเส้นวาสนา เออเราเป็นอย่างนั้นไหม บางทีมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมมีกลุ่มนะ ก็ไปติดตามเข้ากลุ่มไลน์ของผมไว้ก็ได้ เพราะว่ากลุ่มไลน์เนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ความรู้นะครับ ก็บางทีทำคลิปแล้วก็จะโยนลงไปในกลุ่มไลน์หรือว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายฝ่ามือมาเนี่ยเออมีข้อสงสัยอาจารย์อันนี้มันใช่แบบเส้นแบบที่อาจารย์คุยหรือเปล่า ก็ลองส่งมาได้ ส่งมาดูได้นะครับ ส่งมาแล้วก็ก็จะให้คำแนะนำนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไปกดติดตามทุกช่องทางไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ อย่าลืมนะ ผมมีกิจกรรมนะครับ แจก Wallpaper นะครับ คุณแอดไลน์ไปที่เบอร์นี้ก็ได้ฮะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ ผมฝากทุกท่านไว้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ร่ำรวยทุกๆคน สวัสดีครับ